โอเคนะครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B By Bank Channel นะครับ มูโม มูโม มูโมเอ้ยโอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลย มานี่ก่อนมูโมมานี่ก่อนเร็วเร็ว มูโมมาคุยกันก่อนวันนี้ มูโม ปากเลอะอะไรล่ะ ปากเลอะหญ้าเธอไม่แปรงฟันเลยนะมูโม นะครับ มูโมหิวไหม มูโมเดินตามอย่างนี้นะครับผมแสดงว่า มูโมหิวนะฮะโอ้โห เนี่ย ยังเดินตามอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามูมูออกไป กินอาหารข้างนอกกันดีกว่า ฝนตกอ่ะมันก็เลยเลอะ เทอะมากเลยน้องๆอุ้ยหนัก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  ฝนตกมันเลอะหน่อย โอ้โหนี่นะครับผม สภาพ หลังจากที่เราอุ้ม มูมูออกมา เห็นไหม เละเทะเลยเนี่ย มูมู กินอย่างเดียวเลยมูมู มูมูดูอะไรนี่ มูเห็นไหม นี่มีของใหม่มาให้ลอง มูมูเห็นไหมอ้าว มูมู นี่ ป๊ามีของใหม่มาให้ลองนะมูมูนี่ ลองไหม อยู่ในกระปุกนะครับผมมูมูอาจจะยังไม่สนใจนะฮะก็ นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองของใหม่กันดีกว่านะฮะเป็นอาหารเต่าเนาะยี่ห้อนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลย นะครับผมของ เพชรทูโก นี่ อ่ะนะครับผมก็ ของใหม่นะครับยี่ห้อ Turtle Land นะครับข้างบนนี้เขียนเพชรทูโก นะครับมีทั้งเป็นแบบกระปุกแล้วก็ เป็นถังเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูดีกว่านะฮะแล้วก็ลองแช่นะครับผมให้มูมูแล้วก็มิมี่กินกันดีกว่านะครับผมว่า ยี่ห้อใหม่เนี้ยนะครับ ไอ้มูกับไอ้มี่มันจะแบบว่า ชอบไหมนะครับผมก็ไม่เคยใช้นะอันนี้เนี่ยนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ก็แพ็กเกจก็สวยอยู่นะ ครับ เป็นแบบกระป๋องฝาเปิดด้วย เฮ้ยอย่างนี้แล้วก็มีเสียงแซ่ไหมอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเราคุ้นเคยเสียงแล้วก็เสียงแซ่อย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีนะครับ นี่ ก็จะมี อันนี้กินไม่ได้นะน้องๆใครแบบว่าไม่รู้เรื่องนะ อันนี้เป็นกันชื้นนะครับ แล้วก็อาหาร จะเป็นเม็ดประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวลองดมดูก่อน ก็ หอมอยู่นะ ครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดเป็นแบบถังกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราลอง มาเปิดเป็นแบบถังดูก็ดูแน่นหนาดีนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็ เปิด อย่างนี้เลยไหม เปิดยังไงเปิด มันอยู่หลังกล้องไม่สะดวกเลย อ่ะนี่นะครับผมน้องๆก็เปิดแล้วเมื่อกี้นี้มันเปิดยากมาก จะเม็ดประมาณอย่างนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็ขนาดอยู่ที่ 2.5 นะครับเป็นกระปุกเมื่อกี้ก็เป็นขนาด300 กรัมนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาแช่น้ำกันนี่ เราจะใช้เป็นแบบกระปุกก่อนนะครับ300 กรัมไม่รู้ว่าไอ้มู่จะ สวาปามเหลือ วันหนึ่งเท่าไหร่ ก็ลองสัก2ตักก่อน นะครับ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้ แป๊บหนึ่ง มูโม่มานี่ มาเร็วๆ มูมู่ มาเร็วๆเดี๋ยวมารอของใหม่กัน นะครับมาเร็วๆเดี๋ยวมาลองของใหม่ เกาคอหน่อย เกาคอหน่อย <laughs> น้องๆคิดว่า พี่กับมูมู่เนี่ยใครแบบหล่อกันน้องๆ <coughs> โอ้ย อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวลองให้มูมู่กินกันดู มูมู่ กินไหม อย่าสวบมืออย่าสวบมือ นี่ นี่นะครับมูมูก็ ลองของใหม่อยู่นะฮะ ก็แช่น้ำไว้ประมาณ1 นาทีเนาะนะครับ ก็ ของ Total Land นะครับผมสูตรเป็น Premium Tortoise Food นะครับเป็นของเต่าบกนะน้องๆก็ เขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของสาหร่ายสไปรูลิน่า นะครับผมแล้วก็มี โปรตีนที่ต่ำกว่า 12% ด้วยน้องๆครับ ไขมันเนี่ยน้อยกว่า 3% ไฟเบอร์สูงถึง 22% กันเลยทีเดียวนะครับผมน้องๆก็ดูมูมูก็โอ้โหมูมูไม่ได้ โอเคนะครับผมจากที่แบบมูมูกินในจานละ เดี๋ยวเราลองมาปั้นแบบให้มูมูกิน เหมือนอาหารที่เราเคยใช้กันนะครับ นี่ก็ ปั้นได้นะ มูมู มูมานี่มู ลองปั้นดู เพราะมันเป็นเม็ดจำกัดนะครับ อุ้ยอร่อยหลายมูมูบอก มูมูบอกอร่อยหลาย เอามาอีกป้า อร่อยหลาย โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่จะเอามาปั้นเป็นก้อนอย่างนี้นะครับก็ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อย work แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันเป็น เม็ดเป็นเม็ดเนี่ยก็เต่ากินดีนะเอาตรงๆนะครับผม หรือว่าเราไม่ชินเราใส่น้ำเยอะไปวะ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเป็นก้อนอย่างนี้ให้ไอ้มูกินอีกทีนะครับเพราะว่ามันตัวใหญ่นะครับ มูมู ไอ้มู อ้ำ อุ้ยมือจะแหก โอ้ยพอแล้วกลัวมือแหกละ โมโม่ อ้าวกินหญ้าอีกแล้ว นะครับ นี่ มูก็ได้ออกมาเที่ยวเล่นแล้ว โอ้โห เราเท่าแลนติดปากมูมูเช็ดปากหน่อยไหม มันหมดแล้วมูมู กินไปแล้วหน่อยพอแล้วเดี๋ยวหมด กินเปลืองมากเลย โอเคนะครับผมน้องๆฮะสำหรับอาหาร Total Land นะครับผมเป็นแบบพรีเมียมเลยนะครับผมก็บรรจุภัณฑ์ก็ดูดีนะครับแล้วก็ฝาปิดแน่นแกะยากไปนิดนึงนะครับแต่พอมันแกะยากแหละมันก็เลยแน่นนะครับก็รักษาความชื้นได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็เป็นอาหารของเต่าบกนะครับผมน้องๆครับก็ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะลองไปหา ซื้อกันดูนะครับผมก็ตามร้าน pet shop นะครับผมหรือร้าน exotic shop นะครับก็ไปลองหาดูมีทั้งเป็นแบบกระปุก300 กรัมแล้วก็เป็นแบบถัง2 โลกว่าๆนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดมูมู่กินอ่ะ2 โลก็น่าจะวันเดียวหมดนะครับผมอ่ะ นะฮะก็ต้องให้สลับกับ หญ้าแล้วก็อย่างอื่นด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเต่าเด็กก็น่าจะ work นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้มูมู่นิ่งก่อน มีเพียงเท่านี้แล้วแหละนะครับผม กินหญ้าไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชม B Bank Channel นะครับ อุ้ยมันหน้าฉันดำมากเลย นะครับหรือว่าฉันดำอยู่แล้วมูมู่ไปไหน มาลา FC ก่อน นี่ นะครับ ฟังเสียงมูกินหญ้า สุดยอดบ๊ายบายครับ